หมดรอบครับผมช่วงนี้ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องนะครับที่ร่วมสนุกกับเราครับรำได้อารมณ์ดีรำฟรีครับช่วงนี้นะ เอ้า
นะครับขอเรียนเชิญนายกนเรศนะครับ อินทบัตรนะครับ ไปยกช่อฟ้าด้านหน้านะครับนายกนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับแล้วก็ ทีมงานท่านนายกนะครับตอนนี้ข้างหน้าจะยกช่อฟ้านะครับ
ใจ นายกไปยกช่อฟ้า
เป็นเป็นเป็นประธานในพิธีครับ
อ๋อนึกว่าให้ไปยก
นะฮะ
โต๊ะ
ใช้ใช้ก็เลยใช้เสียงตรงนี้เพื่อตามหานายกอยู่แล้วก็ท่านทีมงานนายกด้วย
ครับ
แล้ว
อีกเรื่องหนึงฮะอีกเรื่องนึงมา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 
ผู้ที่มีบัตรมัจฉาพาโชค
ครับผม
ให้ไปใช้บัตรมัจฉาให้หมด
ทำไมฮะ
เพราะตอนนี้ยังยังเหลือของรางวัลอีกมากมายก่ายกอง
อ๋อ ผมก็เก็บไว้ใช้ปีหน้าได้ไหม
ใช้ไม่ได้ให้ไปหยุดตอนนี้เลยตอนตอนนี้ตอนนี้ข้างหน้าจะทำการ
อ๋อ
ยกช่อฟ้า
ครับผม
นะครับการหางหงนะครับขอเชิญท่านนายกไปด้านหน้า
สามคนเลยอะ
อะไรอ่ะ
อย่างนี้แบบว่า นั่นมันหัวใจ I love you
เรื่องของทางทางแล้วทางทางเรานี่เขาให้อนุมัติเล่นต่อหรือให้หยุดเนี่ยยังไงเนี่ย
ข้างด้วยไอออฟ
กรรมการข้างหน้าเขายกช่อฟ้าด้วยเขาให้ทางเราหยุดหรือให้เราเล่นต่อกรรมการมากระซิบบอกผมหน่อยเดี๋ยว
กระซิบไปเหรอ
พอผมร้องเพลงเดี๋ยวก็ควักอีกอะ
อ่า
คุณถามถามถามกรรมการให้ผมหน่อยเล่นต่อหรือว่ายังไง ถ้าเล่นต่อทำมืออย่างนี้
แล้วถ้าไม่เล่นนะฮะ
อยู่ที่อยู่ที่เฉย
อ๋อ ไม่มีมือ
กรรมการจะยกช่อฟ้าหมดจะเราตัวเองก็ไม่รู้เลย
ตามติดเชฟกระทะรั่ว
เล่นเลยถ้าโดนด่าโดนรับผิดชอบนะ เดี๋ยวก็มาว่าผมอีกแล้ว
เดี๋ยวเขาว่าเกินแค่
เดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างหน้าเขาให้เล่นต่อหรือยังไงเอาเล่นต่ออย่างนี้เล่นต่อโอเค อันช้างจะว่าแก
ไป